มาเว้าเรื่องการที่อยู่นำผู้เฒ่าเนาะครับ ดูแลผู้เฒ่าอีพ่ออีแม่อืมคนก็ว่าเออเป็นบุญหลายตัวได้ดูแลผู้เฒ่าเบิ่งอีพ่ออีแม่ ว่าซั้นอืม แม่นอยู่ก็ได้บุญอยู่แต่ว่าคันใจบ่ทุนนี่อยู่บ่ได้เด้อข้อยสิบอกให้อีหลีอยู่กับผู้เฒ่านี่อืมผู้เฒ่ากลับมาเป็นเด็กน้อยอีก เอาใจยากผันกว่าเด็กน้อยอีหลีอีกข้อยสิบอกให้อืม เออเอะอะแน่กะเครียดแบบ ขัดคือเด็กน้อยล่ะของของหยังคือกันล่ะอืมเฮ็ดหยังก็บ่ถูกใจ อันผู้อยู่นำนี่บ่ดีจักแนวดอกเฮ็ดหยังก็บ่ถูกใจอืมขัดผ้าเขาขัดนั่นขัดนี่เฮ็ดนี่ก็บ่คือเฮ็ดนั่นก็บ่แซ่บอันนี้ก็บ่ได้ใจเป็นจังซั่นอืมบาดนี่ซุ่มมาแต่ผู้ใดอืมโดนๆเขามายามบ้านเทื่อนึงอืม เขาเอาเงินมาใส่มือเทื่อละห้าร้อยมาสาธุเด้อบักลาบักคำเด้ออีหลาอีคำเอ้ยขอให้ผู้นี้มีแฮงใหญ่มีแฮงได้จะได้มันเหมือนมันหมานบ่อู้ล่ะอวยพร แต่ว่ามัน แต่เช้าเท่าค่ำอืม ผัดไอ้อันอันคนอยู่อั่นหาเช้าหาแลงอืม มันก็บ่ดี อันนี้ก็บ่ได้ เว้ย คือกันบ่หมู่เจ้า <laughs>